นายวันชัยสอนศิริอดีตวุฒิสภาได้กล่าวกับสื่อว่าทักษิณจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเขาสามารถสร้างผลงานโดดเด่นและเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยมีคะแนนนิยมเป็นอย่างดีเชื่อว่าคุณทักษิณจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเขาทำได้ดีหลังจากนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้กฎหมายนิรโทษกรรมก็อาจจะเกิดขึ้นได้แก้รัฐธรรมนูญบางมาตราก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะคุณอย่าลืมว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยคือตัวคุณทักษิณ
อีกข่าวหนึ่งรอยร้าวระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยคุณคิดว่ามีจริงไหมรอยร้าวเนี่ยวันนี้เขางัดกันจริงไหมเพื่อไทยภูมิใจไทย นะครับในเรื่องของการเมืองนะครับพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้ก็แชร์กันเลยนะครับแชร์กันคุณพิรมสวัสดีครับนะครับแชร์กันว่อนโซเชียลเลยว่าอะไร โอ้รัฐบาลร้าวหนักมากๆกับการโหวตนะครับเรื่องประชามติ1ชั้น2ชั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยรัฐบาลเขาร้าวหนักมากเพราะอะไรเพราะภูมิใจไทยเนี่ยโหวตสวนมติพรรคร่วมรัฐบาลนะ โอ้โหนะ วันนี้เนี่ยแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับการตั้งสสรมาเนี่ย ดูแล้วเนี่ยวันนี้มันจะสำเร็จในรัฐบาลสมัยนี้หรือไม่ นะมีการโหวตสวนของ พรรคภูมิใจไทย ซึ่งต่อหน้าก็บอกว่าดีครับท่านโอเคครับนายดีครับท่านสำหรับคุณหนูอนุทินแต่พอลับหลังแล้วสสเกือบยกพรรคโหวตสวนมติพรรคร่วมรัฐบาลกลายเป็นรอยร้าวลึกสำหรับ นะครับรัฐบาลเกิดขึ้นมาหลายคนเนี่ยนะครับพยายามวิเคราะห์ไปถึงว่าวันนี้เนี่ยถ้าพรรคร่วมรัฐบาลมีพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยเกิดแปรพรรคขึ้นมานะ คุณทักษิณจะทำยังไง วันนี้เนี่ยนะครับนะมันเกิดความคิดว่า ถ้าบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลหันหลังให้พรรคเพื่อไทย โดดเดี่ยวพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะทำยังไงเพราะ พรรคเพื่อไทยมีเสียงอยู่ในมือแค่140เสียง41เสียงเท่านั้น นะครับ ถ้าเกิดว่า มีการโหวตสวนมติพรรคร่วมรัฐบาลอยู่บ่อยครั้งแบบนี้ มันจะส่งสัญญาณอะไรให้กับรัฐบาลหรือไม่ นะครับว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยยังคงตรึงเสียงข้างมาก นะ หลายคนก็บอกว่าเนี่ยอาการของคุณทักษิณที่ไปขู่ฟ่อฟ่อฟ่อจริงๆเนี่ยได้แค่ขู่แต่พอขู่เสร็จปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกลับดื้อมากกว่าเดิมอีกโหวตสวนมติ นะครับในหลายๆเรื่องอย่างเงี้ย นะมันส่งสัญญาณอะไรให้กับ พรรคเพื่อไทยหรือไม่ หลายคนก็วิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับคุณจันทการสวัสดีครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันส่งสัญญาณเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นคุณเห็นไหม นะพรรคร่วมรัฐบาลพยายามส่งสัญญาณให้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าเราไม่ใช่เป็นหมูในอวยเขานะ เราไม่ได้อยู่อานัตใต้อานัตเขานะ เราไม่ได้เชื่อฟังทุกเรื่องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ยสสแต่ละคนมีเอกสิทธิ์ในการตัดสินใจนะของตัวเองในแต่ละคนจะโหวตยังไงก็แล้วแต่สสแต่ละคนนะครับ เพราะแต่ละคนก็มีเอกสิทธิ์ของตัวเองที่จะโหวตชอบเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเห็นไหมครับต่อหน้าเนี่ยก็คือเคารพเชื่อฟังดีครับท่านดีครับนายแต่พอลับหลังเนี่ย สื่อไปถามคุณอุ๊งอิ๊งในการโหวตสวนมติพรรคร่วมรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งบอกสวนก็สวนก็ไม่มีอะไรก็คือจบ แต่ภายใต้คำพูดเหล่านั้นกับความรู้สึกในนะครับลึกๆของนายกรัฐมนตรีก็เห็นแล้วแหละว่าเป็นวิตกกังวลนะครับเป็นวิตกกังวลในท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาล คุณเห็นไหมอาจจะบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลส่งสัญญาณไปถึงพรรคเพื่อไทยว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นหมูในอวยนะไม่ได้ยอมทุกเรื่องนะอันนั้นก็ข้อหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งก็ ในเรื่องของการอำนาจในการต่อรองต่างๆด้วย นะครับถ้าวันนี้เผอิญสิ่งที่ผมพูดนะ พรรคบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลกลับหลังหันขึ้นมานะมันจะเป็นวิกฤตสำหรับพรรคเพื่อไทยทันทีในการ อยู่เป็นรัฐบาลให้ครบเทอม เอาแล้วล่ะ นะแต่หลายคนก็บอกโอ้ยคุณศิริวิทย์ยังไงก็เขาก็ต้องมาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณอย่างที่คุณทักษิณพูดอยู่แล้วแหละเพราะมันสมประโยชน์กันอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งในกรณีที่ตกลงกันได้แต่ถ้าตกลงไม่ได้ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะแต่ละคนก็มีชะงักติดหลังหมดนะ อย่างภูมิใจไทยก็เขากระโดง นะครับอย่างพรรคเพื่อไทยก็ ถึงจะบอกว่าไม่มีอะไรเรื่องก่อกรูดก็ยังเป็นชะงักติดหลัง นะครับและนี่คาราคาซังกันในเรื่องว้าแดง คาราคาซังกันในเรื่องอะไรนะ ในเรื่องคนไทย4คนโดนจับเป็นตัวประกันจะได้ กลับมาตุภูมิไทยผืนแผ่นดินไทยไหมในช่วงวันที่1 มกรา ก็ต้องรอลุ้นอ่ะ แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าเกลียดมากๆเลยนะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่แบบน่าเกลียดมากๆต้องใช้คำว่าน่าเกลียดมากๆที่ต้องเอามาพูดเอามาคุยกันคุณรู้ไหมเรื่องอะไร เรื่องการจับตัวประกัน4คนไทยเนี่ย นะครับซึ่งมันก็กระแสมันแผ่วไปแล้วแต่วันนี้ปรากฏว่า ประธานกรรมาธิการมั่นคง รังสิมันต์โรมได้เปิดเผย นะครับและแทงสวน สื่อมวลชน ที่นำเสนอข่าว ถึงท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหม คุณอ้วนภูมิธรรม ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมได้ทำหนังสือ นะครับแสดงความไม่พอใจตำหนิตีเตียนต่อว่า อย่างหนักหน่วงไปที่รัฐบาลพม่า ในเหตุการณ์กราดยิงเรือประมงไทย4คนและเรือประมงไทยที่จะรุกหรือไม่รุกน่านน้ำยังไม่มีความชัดเจนว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุปรากฏว่าวันนี้ นะครับกรรมาธิการมั่นคง นำโดยรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ได้ ทราบข้อมูลว่าเอาเข้าจริงๆการทำหนังสือนั้น นะครับ ไม่มีเลยนะ ที่มีเอกสาร ยื่นไปที่สถานทูต ผ่านรมว.ต่างประเทศในการไปตำหนิติเตียนนะครับ พม่า ไม่มีสักฉบับเลยหนังสือที่ ตามที่ข่าวรายงานว่า รัฐมนตรีกลาโหมเราเนี่ยนะครับทำหนังสือติเตียนถึงการกราดยิงเรือประมงไทยไม่มีเลยก็กลายเป็นการโกหกคนไทยทั้งประเทศว่า รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยของเราเนี่ยได้ทำหนังสือไป และตำหนิรัฐบาลพม่าอย่างรุนแรงในการกราดยิงทำเกินกว่าเหตุ สรุปหนังสือนี้ นะครับ เป็นหนังสือเป็นจดหมายน้อยคอยรักที่ไม่มีจริงนะครับ แต่คนไทยเข้าใจว่าโอ้รัฐบาลไทยทำเรื่องด่าไปแล้วเว้ย เจ๋งว่ะรัฐมนตรีกลาโหมแม่งเจ๋งว่ะสุดท้าย ข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะฮะ เป็นข่าวไม่จริงนะครับ รัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้มีการออกหนังสือใดๆทั้งสิ้นในการตำหนิรัฐบาลพม่าคือพูดง่ายๆมึงจะยิงคนไทยมึงก็ยิงไปเถอะกูก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะ นะครับกลาโหมไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลย มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าหลังจากที่พม่าจับตัวประกันคนไทย4คนมันเลยเงียบกริบ เงียบไปเงียบมาเขาเอาคนไทยไปขึ้นศาล เขาตัดสินพิพากษาคดีคนไทย ทำตามขั้นตอนพม่าไปซะทุกอย่างเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมารัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเงียบกริบ ไม่มีความเป็นห่วงเป็นใย นะครับสำหรับตัวประกันคนไทยแม้แต่นิดเดียว พูดกันง่ายๆที่รัฐบาลก็บอกว่าขับเคลื่อน ทำสุดความสามารถแล้วหมดปัญญาแล้วทำได้เท่านี้ ที่เหลือ อยู่ในกระบวนการของพม่าล้วนๆนะ สรุปแล้วเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาจาก กรรมาธิการมั่นคงซึ่งมีคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเขานะรับรู้รับทราบและพยายามที่ออกมาสื่อสารกับประชาชนว่าวันนี้รมว.กลาโหมทำไมต้องออกมาบิดเบือนกับประชาชน นะทำไมต้องออกมาชี้แจงแถลงไขว่าตนเองเนี่ยทำทุกอย่างแล้วทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ไม่มีหนังสือนะครับตำหนิติเตียนรัฐบาลในการกระทำกราดยิงเรือประมงไทยแม้แต่ฉบับเดียว จะออกมาพูดทำไม ผมถามว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจะออกมาพูดทำไม เอาถูกต้องไหมล่ะ ไม่ว่าเขาไม่กล้าว่าไม่กล้าพูดตำหนิกองทัพพม่า ก็ไม่เห็นจะมีใครว่า นะในความรู้สึกผมนะ เอาจริงๆนะครับ นี่น่าเกลียดมากเลยนะ ผมบอกว่าวันนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย เขามายิงกระบาลคนไทยเนี่ย นะครับแล้วลากคอคนไทยเนี่ยไปตัดสินศาลพม่า ยัดคดีให้เนี่ย แล้วกองทัพเราไม่อื้อไม่หือเลยเนี่ย ผมถือว่า โอ้ไร้ศักยภาพจริงๆนะ ไร้ศักยภาพมากๆเลยนะ สำหรับกองทัพไทยอ่ะ ซึ่งมีหัวหน้าเนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมเสนาธิการกลาโหมแบบเนี้ย มานั่งเนี่ยนะ เมื่ออายชาวโลกมากเลย นะครับ อายชาวโลกมากเลยนะเอาจริงๆ คือข้อมูลลึกๆเนี่ยเราเป็นภาคประชาชนเราไม่รู้หรอกแต่พอกรรมาธิการเขานะครับถามหา นะครับ ความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยโดยเฉพาะผู้นำนะรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยว่ามีท่าทียังไงกับพม่าเนี่ยได้ไปดำเนินการอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยเขาจะมีข้อมูลเชิงลึกและออกมาเปิดเผยประชาชนถึงได้รับรู้รับทราบแต่วันนี้เนี่ยพอประชาชนรับรู้รับทราบถึงมาอ้ออ้าว เฮ้ยรัฐมนตรีกลาโหมเราแม่งนั่งหลับอยู่หรือเปล่าวะ รัฐมนตรีกลาโหมเราเนี่ยไม่ตื่นเหรอเนี่ยยังไม่ตื่นเหรอ เนี่ยเขายิงกระบาลหัวคนไทยเนี่ย ลากเรือประมงไทยเอาคนไทยไปขึ้นศาลพม่าเนี่ยตัดสินพิจารณาขังคุกเนี่ยยังเฉยเมยอย่างนี้และออกมาให้ข่าวกับสื่อว่าทำหนังสือด่าเขาไปแล้วอันนี้ไม่จริง ทำสุดความสามารถแล้วดึงคนไทยกลับมาไม่ได้อันนี้ก็ไม่จริงอีกอย่างเงี้ยโอ้ถ้าอย่างนี้นี่ถือว่าแย่มากเลยนะ
Music.